ต่อไปนะครับก็คันควบคุมต่างๆนะครับจะอยู่ด้านขวามือนะครับไม่ว่าจะเป็นคันเกียร์หลักนะครับเบรกมือนะครับ คันเข้าเกียร์ พี ที โอ นะครับหรือนะครับคันควบคุมอุปกรณ์สามจุดนะครับก็สามารถใช้ได้สามระบบนะครับก็เป็นแบบ position control นะครับหรือแบบ ควบคุมธรรมดานะครับ แบบ draft control นะครับ หรือเป็นการควบคุมแบบ อัตโนมัตินะครับ นะครับ หรือท่านอาจจะใช้นะครับคันควบคุมสองคันควบคุมนะครับร่วมกันนะครับก็จะกลายเป็นนะครับ แบบผสมครับกรณีการใช้แบบผสมนะครับเมื่อ ผานจานนะครับไปเจอนะครับที่ลุ่ม หรือที่ดินอ่อนหรือนะครับไปเจอก้อนหินนะครับ กรณีเจอก้อนหินนะครับหรือรากไม้นะครับ ผานจานนะครับก็จะส่งสัญญาณมายังก้านต่อนะครับทำให้ นะครับ ตัวผานจานนะครับยกขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับเพื่อหลบหลีกนะครับก้อน หินหรือรากไม้นะครับเมื่อผ่านไปก็จะลงไปอยู่ในระดับเดิมนะครับส่วน กรณีไปเจอดินอ่อนนะครับ คันควบคุมก็จะ control ให้ไม่ กินลึกนะครับจน ทำให้นะครับรถนะครับเกิด แรงฉุดลากที่น้อยลงนะครับ ซึ่งการใช้แบบผสมนะครับข้อดีนะครับก็คือ สามารถควบคุมนะครับระดับ นะครับ ความลึกนะครับ ของอุปกรณ์นะครับคงที่นะครับเมื่อ เกิดอุบัติเหตุต่างๆใต้พื้นดินนะครับก็ สามารถนะครับ ยกขึ้นนะครับ ป้องกันการเสียหายของ อุปกรณ์ได้อย่างดีครับ การควบคุมคันต่อไปนะครับเป็นการควบคุม control ใบมีดหน้านะครับสามารถนะครับปรับนะครับให้เป็นวาล์วทางเดียวหรือวาล์วสองทางได้นะครับทำให้การปรับพื้นที่นะครับ สม่ำเสมอนะครับ นะครับส่วนคันต่อไปนะครับก็เป็นนะครับเกียร์เต่ากระต่ายหรือช้าเร็วนะครับซึ่งจะใช้ ร่วมกับนะครับเกียร์หลักและเกียร์ synchro shuttle นะครับ ดังที่ เราได้ทราบกันแล้วนะครับว่ารถรุ่นนี้นะครับเป็นระบบ ไฮดรอลิก shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับโดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ ระบบเกียร์นะครับก็จะมีคันเกียร์หลักนะครับ นะครับคันเกียร์หลักก็จะมีอยู่สี่จังหวะนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามและเกียร์สี่นะครับ คันเกียร์ถัดไปนะครับก็จะเป็นคันเกียร์เต่ากระต่ายนะครับหรือเกียร์ช้าเร็วนะครับก็จะมีสองจังหวะก็คือจังหวะเต่าช้านะครับแล้วก็กระต่ายนะครับเร็ว นะครับ คันเกียร์คันที่สามนะครับ ก็คือนะครับคันเกียร์ shuttle นะครับนะครับก็จะมีนะครับคันเกียร์ shuttle นี้ก็จะมีนะครับเดินหน้านะครับแล้วก็ถอยหลังนะครับ R นะครับถอยหลัง F front นะครับ R rear นะครับแล้วก็ N นะครับเป็นจังหวะว่างนะครับเมื่อนะครับเราเข้าเกียร์หนึ่งไปแล้วนะครับ เมื่อเราเข้าเกียร์หนึ่งไปแล้วนะครับเราก็จะมาเลือกใช้นะครับว่าจะต้องการความเร็ว ช้าหรือเร็วนะครับก็จะมาเลือกนะครับสามารถเลือกได้สอง step ก็คือ เต่านะครับก็คือช้านะครับ กระต่ายนะครับก็คือเร็วนะครับนะครับเมื่อเข้าเกียร์หนึ่งไปแล้วนะครับเราสามารถเพิ่มความเร็วได้สองจังหวะทำให้นะครับ เกียร์หนึ่งนะครับเราก็ตอนนี้ก็มีอยู่สองเกียร์แล้วนะครับ นะครับเกียร์หนึ่งช้าเกียร์หนึ่งเร็วนะครับแล้ว มาคูณนะครับจำนวนสี่เกียร์หลักนะครับคูณสองเข้าไปนะครับก็จะทำให้ ได้เกียร์ครบนะครับแปดเกียร์นะครับ ส่วนนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับเราจะมาเลือกใช้นะครับตัว นะครับ คันเกียร์ shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับเมื่อเกียร์หนึ่งเรานะครับมีอยู่สองเกียร์แล้วก็คือหนึ่งช้าและหนึ่งเร็วนะครับเมื่อเดินหน้านะครับเราก็สามารถเดินหน้าได้สองจังหวะก็คือเดินหน้า ช้าและเร็วนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ แปดเกียร์ เดินหน้าที่เราใช้อยู่นะครับแล้วก็สามารถนะครับ ดึงเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับเกียร์ R นะครับได้โดยอัตโนมัตินะครับทำให้ความเร็วรอบนะครับในการขับเคลื่อนนะครับทั้งเดินหน้าและถอยหลังนะครับ เท่ากันนะครับไม่ว่าเราจะอยู่เกียร์ไหนนะครับก็สามารถนะครับ เดินหน้าถอยหลังเกียร์ดังกล่าวได้นะครับ คันเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับหรือเรียกอย่างเป็นทางการว่านะครับเป็นเกียร์เปลี่ยนทิศทางนะครับ เป็นแบบนะครับ auto hydraulic shuttle นะครับมีความคล่องตัวสูงนะครับสามารถเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ความเร็วเกียร์เดินหน้าและถอยหลังก็จะเท่ากันนะครับ ความคล่องตัวในจุดนี้นะครับเป็นจุดเด่นนะครับของ สินค้าของบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นนะครับ นะครับทำให้สะดวกนะครับ รวดเร็วนะครับในการ ทำงานที่จะต้องเดินหน้าหรือถอยหลังบ่อยๆนะครับจุดต่อไปนะครับก็จะเป็นล็อกกันฟรีนะครับล้อหน้านะครับหรือ Differential Lock นะครับ กรณีรถติดหล่มนะครับเราสามารถเหยียบล็อกกันฟรีนะครับเพื่อให้นะครับเพลาล้อหน้า นะครับ จับ เป็นจังหวะเดียวกันนะครับทำให้ล้อหน้าไม่ฟรีนะครับส่วนล้อหลังนะครับเป็นระบบ Differential Lock อัตโนมัตินะครับเมื่อเกิดนะครับแรงบิดข้างใดข้างหนึ่งต่างกันนะครับ ตัว Diff Lock ก็จะล็อกโดยอัตโนมัตินะครับ นะครับข้อควรระวังในการใช้ล็อกกันฟรีนะครับในขณะที่ใช้ล็อกกันฟรีนะครับให้หมุนพวงมาลัยนะครับให้ตรงนะครับล้อหน้าอยู่ในแนวตรงนะครับและเท่ากันนะครับห้ามหักเลี้ยวนะครับข้อที่สองนะครับก็ใช้เกียร์ ต่ำนะครับเกียร์เต่าหรือกระต่ายนะครับ ข้อที่สามนะครับเร่งรอบนะครับด้วยคันเร่งมือนะครับ ให้รอบเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ประมาณพันรอบนะครับต่อนาทีนะครับเพื่อ ใช้สำหรับขับเคลื่อนนะครับรถให้ขึ้นจากหล่มนะครับและก็ควรระวังนะครับที่สำคัญก็คือนะครับห้ามใช้ล็อกกันฟรีนะครับในการ ดันรถ คันอื่นนะครับหรือใช้ทำงานนะครับล็อกกันฟรีนี้นะครับทำมาสำหรับนะครับใช้เฉพาะช่วยนะครับตัวเองเท่านั้นนะครับกรณีติดหล่มนะครับ จุดต่อไปนะครับก็เป็นระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกนะครับเป็น ระบบเบรกแบบกลไกนะครับเป็นจานนะครับเบรกแช่ในน้ำมันนะครับ สามารถนะครับแยกเลี้ยวนะครับเบรกซ้ายขวาได้นะครับเมื่อต้องการนะครับวงเลี้ยว ที่แคบนะครับก็สามารถแยก เบรกได้นะครับซ้ายหรือขวานะครับ กรณีนะครับเดินทางนะครับหรือภาวะปกตินะครับไม่ทำงานนะครับก็ให้ล็อกนะครับเป็นเบรกคู่นะครับเนื่องจากนะครับหากเราแยกเบรกแล้วก็วิ่ง ด้วยความเร็วนะครับเมื่อเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับเราเบรกนะครับอาจจะ การกินของหรือการจับของผ้าเบรกนะครับแต่ละด้านจะไม่เท่ากันนะครับทำให้รถเราสามารถนะครับเสียหลักนะครับหรือหมุนได้นะครับนะครับจุดนี้นะครับก็ย้ำนิดนึงนะครับ กรณีเดินทางนะครับ ให้ใช้เบรกคู่ จุดต่อไปนะครับก็เป็นนะครับคลัตช์นะครับระบบคลัตช์นะครับของเรานะครับจะเป็นระบบ แผ่นคลัตช์หลายแผ่นนะครับแช่อยู่ในนะครับ น้ำมันนะครับ ทำเป็นระบบคลัตช์ ที่นะครับลดการสึกหรอนะ โดยควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับทำให้เกิดความนุ่มนวลนะครับในการเหยียบคลัตช์นะครับทำให้ได้ ทำงานตลอดทั้งวันไม่เมื่อยล้า และไม่ต้องนะครับปรับระยะฟรีเบรกฟรีคลัตช์นะครับบ่อยๆช่วยยืดอายุการใช้งานนะครับของแผ่นคลัตช์